ขึ้นข้อต่อไปเลยนะ หน้า178ใช่ไหมข้อที่
59
59แล้วนะ ภิกษุรูปใดวิกัปจีวรแก่ภิกษุก็ดีแก่ภิกษุณีก็ดีแก่สิกขามานาก็ดีแก่สามเณรก็ดี สามเณรีก็ดีด้วยตนเองแล้วพึงใช้สอยโดยไม่ได้ทำปัจจุทรถอนต้องอาบัติปาจิตตีนะครับคำว่าวิกัปเป็นชื่อของวินัยกรรมที่ทรงอนุญาตเพื่อให้ภิกษุเก็บผ้าไว้ได้นานๆโดยไม่เป็นอดิเรกจีวร เกี่ยวกับการวิกัปบอกว่าวิกัปเป็นชื่อของวินัยกรรม ถ้าเอาใจความไม่ง่ายวิกัปคือการทำให้เป็นสองเจ้าของนี่นะ เขาก็อธิบายนี่นะครับก็พอใช้ได้นะคำอธิบายนี้ไม่ถือว่าผิดหรอก เพราะว่าถ้าพอเราทำวินัยกรรมนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ว่าจะใช้สอยผ้านั้นได้ตามสะดวกอย่างเดียวใช่ไหมครับต้องรอให้เขาถอนให้ก่อนนี่นะถ้าเขายังไม่ถอนให้เราเอามาใช้อย่างนี้นะก็จะต้องบัตรไปอีกตีในสิกขาบทนี้นะครับการวิกัปผ้าเนี่ยไปวิกัปกับสหธรรมิกทั้งห้าได้เลย ไม่ใช่เนนชอนรู้วินัยยังไม่เข้าไปหาชอนเลย ชอนพี่ขอวิกัปผ้าหน่อย อิมังจีวรังตุหังวิกัปเปมิใช่ไหมเนี่ยนะครับ พอวิกัปผ้าอย่างนี้ปุ๊บผ้านั้นก็ถือว่าเป็นผ้าที่ได้วิกัปแล้วไม่ต้องอธิษฐานอะไรนะครับสามารถเก็บไว้ได้นะกี่วันก็ได้นะครับโดยที่ยังไม่ต้องอธิษฐาน เขาก็พอวิกัปไปแล้วแต่ว่าอย่าเอามานุ่งห่มไม่ได้นะ พอชอนยังไม่ได้ถอนให้ผมใช่ไหม <laughs> เอาพอทำกับป่าเนี่ย เพื่อประโยชน์แก่การเก็บไว้ได้อย่างเดียวนะครับเราจะมานุ่งห่มก็ไม่ได้มาอธิษฐานไม่ได้หรือว่าให้ใครก็ไม่ได้นะ ถ้าเราเอามานุ่งห่มเนี่ย ก็จะต้องอาบัติปาจิตตีในสิกขาบทนี้ใช่ไหมเอามาใช้สอยนะต้องบัติปาจิตตีในสิกขาบทนี้ ถ้าสละให้คนอื่นไปหรือว่ามาอธิษฐานเนี่ยจะต้องอาบัติทุกกฎนะครับอาบัติเบาลง ถ้าผมต้องการใช้ผมทำยังไงผมก็เข้าไปหาชอนนะครับ
ให้ชอนถอนให้
ให้ชอนถอนให้นะครับชอนก็จะถอนให้เป็นภาษาไทยก็ได้นะ ผ้านี้เป็นของผมนี่นะครับอาจารย์จงอะไรนะ จงบริโภคใช้สอย <laughs> จงกระทำตามปัจจัยเถิดอะไรนะครับ ปริพุนชวาวิสัชเชยวานะจงบริโภคใช้สอยจงสละหรือจงกระทำตามปัจจัยเถิดอะไรอย่างนี้นะครับ พอชอนว่าเสร็จเนี่ยก็ถือว่าถอนแล้วใช่ไหม ผมก็เอามาใช้ได้นะครับ ตอนเขาถอนก่อนหรือว่าถ้ายังไม่เขาถอนเราก็ ทำใจว่าถือวิสาสะเอามาใช้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ได้เหมือนกันนะได้สองแบบแต่ถ้าเขายังไม่ได้ถอนเลยหรือไม่ได้ทำใจเอามาใช้โดยวิสาสะเลยนะครับเอามาใช้สอยนะก็จะต้องอาบัติปาจิตตีในสิกขาบทนี้ครับ คำว่าวิกัปเนี่ยถ้าแปลตามภาษาบาลีนะ เรียนถึงนี่ยังครับคำว่าวิกัป อยู่ในนั่นน่ะ ในอุปสรรคนะ เอ๊ะไม่ใช่ ในสมายังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงอยู่ในสมายังไม่ถึงใช่ไหมครับที่ก็วิเคราะห์ว่า อะไรนะวิสิทโธกับโปวิกัปโปนะครับ การกระทำโดยประการต่างการกระทำอย่างพิเศษนะครับการกระทำอย่างพิเศษนะหรือว่าการกระทำอย่างต่างๆอันนี้ชื่อว่าวิกัปนะครับเขาวิเคราะห์นะ วิวิธาอะไรอย่างนี้นะมีวิวิธาแล้วก็วิสิทโธอะไรเงี้ยนะนั่นแหละ การกระทำอย่างต่างๆหรือว่าการกระทำอย่างพิเศษชื่อว่าวิกัป ก็กระทำอย่างพิเศษบอกว่าทำเพราะทำวินัยกรรมแล้วสามารถเก็บผ้าไม่ได้นานๆใช่ไหมครับ โดยที่ไม่ต้องอธิษฐานไม่เป็นดิเรกจีวรนี่นะ ทีนี้นะครับพอเขาถอนอธิษฐานให้เขาถอนวิกัปให้เราเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็สามารถมาใช้สอยได้เลยนะครับเนี่ยในฎีกาวิมันติบอกว่าผ้าที่เขาถอนวิกัปให้เราแล้วนะ ถึงเราจะไม่อธิษฐานนะครับมันก็ไม่เป็นดิเรกจีวร นะไม่เป็นดิเรกจีวรนะครับทั้งที่เขาถอนให้เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าเป็นผ้าที่จะทำวิกัปไปแล้วนั่นแหละนะครับถึงไม่ได้อธิษฐานก็สามารถใช้สอยได้เรื่อยๆนี่นะ โดยที่ไม่เป็นอาบัติเพราะว่าเก็บวิเดกจีวรไม่เกิน10 วันนะครับ ในฎีกาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูต้นบัญญัตินะครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
เทคนิคที่ใช้สอยไม่ต้องทำอธิษฐาน
ครับ
อีก
ฎีกาวิมตินะเขาบอกไว้ ครับ ถ้าทำวิกัปเสร็จแล้วนะถึงแม้เขาถอนให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเรา ถึงจะไม่อธิษฐานนะไม่มาอธิษฐานเลยก็ใช้สอยได้นะครับโดยที่ไม่เป็นดิเรกจีวร ไม่ต้องแบบพอเก็บไว้เกิน10 วัน ก็ถือว่าเป็นผ้าที่ได้วิกัปไปแล้วนั่นแหละนะครับ
อ๋อ
ถึงถอนแล้วก็ ถือว่าได้วิกัปไปแล้ว <laughs> นะแปลกเหมือนกันนะผมก็เมื่อก่อนผมก็จะว่าพอถอนปุ๊บเนี่ยมันก็หายจากวิกัปแล้วใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นอดิเรกจีวรไปนะครับแต่พอดูฎีกานั้นบอกว่าไม่ใช่นะครับไม่เป็นอดิเรกจีวรนะครับ นั่นนะแปลกเหมือนกันนะครับ ในวิมตินั้นความจริงไม่ได้อธิบายสิกขาบทนี้นะ ถ้าอธิบายตั้งแต่นู่นนะ ปฐมกฐินสิกขาบทนะครับอธิบายตั้งแต่ในที่นั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูต้นบัญญัตินะดูต้นบัญญัติสักหน่อยนะครับ ต้นบัญญัตินี้ก็เป็นเรื่องของพระอุปนันทสากยบุตรนะครับ โดยสมัยนั้น พุ่งว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะข้าบดีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นท่านพระอุปนันทสากยบุตรวิกัปจีวรเองแก่ภิกษุสัทธิวิหาริกของภิกษุผู้เป็นเพื่อนกันพี่น้องกันนะครับเจอภิกษุรูปนี้หลายครั้งแล้วนะไม่รู้รูปเดียวกันหรือเปล่า บอกภิกษุที่เป็นสัทธิวิหาริกของภิกษุพี่น้องกัน และใช้สอยจีวรนั้นซึ่งยังไม่ได้ถอนก็ยังไม่ได้ถอนให้เลยท่านก็เอามาใช้สอยแล้วนะครับ ครั้น <coughs> ครั้นแล้วภิกษุนั้นเล่าเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายว่าอาวุโสทั้งหลายท่านพระอุปนันทสากยบุตรนี้วิกัปจีวรเองแก่ผมแล้วใช้สอยจีวรนั้นซึ่งยังไม่ได้ถอน บรรดาภิกษุที่มักผู้มักน้อยสันโดษต่างก็เพ่งติเตรียมปรารถนาว่า ท่านพระอุปนันทสากยบุตรวิกัปจีวรเองแก่ภิกษุแล้วไฉนจึงได้ใช้สอยจีวรนั้นซึ่งยังไม่ได้ถอนเล่าแล้วกล่าวถึงเรื่องนั้นแด่พระพุทธเจ้านะครับพระพุทธองค์ก็ทรงสอบถามทรงติเตียนพระอุปนนท์แล้วก็บัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมานะครับอันนี้นะวิกัปได้สาสมิทั้งห้าเลย สมัยนี้ภิกษุณีใช่ไหมสิกขามนาสามเณรีไม่มีแล้วนะครับ จะมีบางที่ที่เขามีภิกษุณีขึ้นมาใช่ไหม
ตอน
<laughs> วัดไหนนะเขามีภิกษุณี
โชคชัยสี่ครับโชคชัยสี่
วัดโชคชัยศรีใช่ไหมครับ
ก็ไป
มีภิกษุณีขึ้นมา
ครับเป็นก็เรียกตัวเองว่าหลวงย่าครับ
อ๋อหลวงย่าใช่ไหมครับ
หลวงย่าหลวงย่า
แต่ภิกษุณีนั้นใช้ไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได้บวชด้วยอะไรนะ
ที ก็
อัฏฐาวาจิคูปสัมปทาใช่ไหม
อืม
ไม่ได้บวชตามของนิกายเถรวาทนะนั้นใช้ไม่ได้ชื่อว่าบวชไม่ขึ้นนะครับ เขาเป็นภิกษุณีของอะไรของมหายานหรือเปล่าหรือว่าของเถรวาทนี่แหละ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นคนจีนนะก็ทำวัดเหมือน
อ๋อครับ
จีนเป็น
เพราะแสดงว่าของมหายานนะครับภิกษุณีมหายานเมื่อก่อนเคยมีสามเณรีหรือเปล่ามีวันหนึ่งนะก็จะมีสามเณรีขึ้นมา โอ้ลำบากนะครับ ที่แม่ชีก็โอ้ยพอแล้วนะครับ
แต่ที่นครปฐมเนี่ยเขาไม่ยอมรับกันแล้วเขาจะยอมรับหรือว่านั่น
เขาไม่ยอมรับกันใช่ไหม
พระไม่ยอมรับ
เขาไม่ยอมรับหรือเขาไม่ได้นะ
พระไม่ยอม
เขาใช่เพราะว่า
หลายที่โชค
ไม่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยนะครับ
แต่ชาวบ้านเขายอมรับเขาก็ไม่รู้
อ๋อครับ
เขาไม่รู้เขายอมรับเขาปล่อยให้มี
ตอนแรกผู้หญิงเนี่ยแกเป็นครูมั้ง อาจารย์สอนมหาลัยนะครับ แล้วก็ศรัทธามากนะก็บวชภิกษุณีนี่บวชภิกษุณีภิกษุไม่ยอมรับพระไม่ยอมรับแกก็เลยไม่ค่อยพอใจนะครับ ว่ากระแทกว่าอะไรพระนะบอกตอนสมัยที่เขาเป็นโยมเนี่ยเขานุ่งน้อยห่มน้อยอะไรเงี้ย <laughs> เป็นครูนุ่งสั้นอะไรเงี้ยเนี่ยมาสอนหนังสือเนี่ยพระยอมรับเขาพอเข้าบวชภิกษุณีนั้นไม่มายอมรับ <laughs> เหมือนภิกษุณีมันทำตัวดีกว่าใช่ไหมถือศีลอะไรเคร่งนะครับเรียบร้อยเนี่ยทำไมไม่ยอมรับ
อืม
<laughs> แกไม่รู้นะครับไม่เข้าใจตรงนี้นะมันบวชไม่ขึ้น นอกจากว่ามีภิกษุห้ารูปใช่ไหมกลับเพศเป็นภิกษุณีพร้อมกัน ภิกษุห้ารูปกลับเพศเป็นภิกษุณีเลยนะครับแล้วก็มาทำการบวชใช่ไหม
เนี่ย
นะครับอันนี้ถึงจะขึ้นครับมันไม่มีสมัยนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
นี่
ครับ
ผมว่าถ้าสงฆ์ไม่ยอมรับก็อีกนั่นแหละก็ไม่อยู่ภายใต้ของสงฆ์
ใช่ ข้าวใช่ครับมันก็เจริญไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ก็อยู่แค่นั้นนะครับแค่นั้น นอกจากว่าจะเป็นภิกษุณีของมหายานแต่นั้นไม่ได้นะจะไปวิเก่าภิกษุณีของนิกายมหายานไม่ได้นะครับ
สอนอยู่นี่ ที่กลับ
สิกขามานาก็สัมมเนรีผู้มีสิกขาศึกษาแล้วในธรรม6ประการตลอด2 ปีนี่เรารู้แล้วนะครับเป็นอะไร คำว่าจีวรในที่นี้นะครับอันนี้อธิบายคร่าวๆนะ อันนี้หมายเอาผ้า6ชนิดนะชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับเราเรียนผ่านมาละผ้าฝ้ายผ้าไหมอะไรเป็นต้นใช่ไหม ก็เป็นผ้านะครับกว้าง25 คูณ 50นะ ขนาดที่จะต้องมีกะว่านี่ไง ผ้าขนาดนั้นนะครับกว้าง25 คูณ 50เดี๋ยวท่านก็จะได้อธิบายนะเกี่ยวกับการวิกัปนะครับ ขอพักครึ่งกันนะครับพักครึ่งกัน
แต่ที่โชคใช้เหมือนกับพระสงฆ์เขายอมรับอยู่เพราะเขานิมนต์พระสงฆ์ทั่วประเทศเลยนะ
อ๋อครับ
ไป
ครับ
แล้วก็ เชิญเสด็จไอ้จุฬาภรณ์ไง
อ๋อครับ เป็นสาธารณบัญญัติภิกษุณีก็มีนะครับอานัตติกาไม่เกี่ยวการใช้นะครับ นาติกาปาสิตตียังไม่ได้ถอนใช่ไหมเข้าใจสงสัยสำคัญผิดมาใช้สอยต้องอาบัติทั้งนั้นก็เมื่อภิกษุอธิษฐานหรือสละจีวรนั้นต้องอาบัติทุกกฎ ถ้ายังไม่ได้ถอนให้เลยเราไม่ได้ใช้สอยแต่เราแปลอธิษฐานนะครับก็ไม่ได้นะหรือว่าถวายให้คนอื่นไปเนี่ยก็ไม่ได้ก็จะเป็นอาบัติทุกกฎนะครับ เช่นเดียวกันจีวรถอนแล้วสำคัญว่ายังไม่ได้ถอนหรือมีความสงสัยนี่ใช้สอยก็ต้องอาบัติทุกกฎนะครับ อนาบัติภิกษุไม่ต้องอาบัติเมื่อ ถอนแล้วสำคัญว่าถอนแล้วจึงใช้สอยได้นะครับ ใช้สอยโดยวิสาสะได้นะ แล้วก็และภิกษุบ้าเป็นต้นก็ไม่ต้องอาบัตินะครับ องค์อาบัติสิกขาบทนี้มีองค์สามเหล่านี้คือหนึ่งจีวรที่ภิกษุวิกัปเองยังไม่ได้ถอนนะครับ สองจีวรนั้นควรแก่การวิกัป ก็ได้25 คูณ 50ใช่ไหม สามใช้สอยนะครับเมื่อครบองค์สามก็ต้องบัตรไปตีในสิกขาบทนี้นะครับ สมุฏฐานเป็นต้นเหมือนกับปฐมกฐินสิกขาบท
อืม
ต่างแต่สิกขาบทนี้เป็นกิริยากิริยาแล ผมบอกผิดจริงๆนะปฐมกฐินตอนแรก บอกว่าสมุฏฐานสี่ไม่ใช่นะนั่นบอกผิดสอง
สองครับ
อันนั้นมันอัฏฐานสมุฏฐานที่สี่ที่ว่านะครับ เนี่ยก็คือ
กายวาจา
กายวาจากายวาจาจิตนะครับแค่สองนะ เอาเป็นยังไงครับเป็นกิริยาก็ได้เป็นกิริยากับอกิริยาไง
ก็
เป็นกิริยาเพราะ
คือชายสอย
พอใช้สอยเป็นอกิริยาเพราะ
แต่ ไม่ได้วิกัปไม่ได้ถอนเลย
ไม่ได้ถอน
ไม่ได้ถอน
ไม่ได้บอกให้เขาถอนให้ใช่ไหมครับ ท่านก็เลยมีวาจาไงไอ้กายนี่ก็มาใช้สอย วาจาคือไม่ได้บอกให้เขาถอนให้นะครับ ถ้ามีจิตก็รู้ทั้งรู้นะตั้งใจแล้วใช้ไปนะไม่ได้บอกให้เขาถอนเลย จบการอธิบายวิกัปปนสิกขาบทจบนะครับวันนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ย่อให้นะครับ อะไรนะเป็นโนสัญญาวิโมกข์อจิตตกะปณติวชะใช่ไหม ไม่ได้เป็นอกุศลอย่างเดียวกายกรรมก็ได้วจีกรรมก็ได้มีจิตสามเวทนาสามดังนี้แหละ นี่นะถึงฝั่งแล้วนะครับ ถึงฝั่งข้อนี้นะ
ครับ